นักท่องเที่ยวพากันไปขึ้นดอยอินทนนท์สัมผัสหนาวแรกของปีด้วยอุณหภูมิเลขตัวเดียวค่ะหลังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าวันนี้ไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ขึ้นเหนือมาที่จุดแรกนะคะนักท่องเที่ยวบอกว่าฟินสุดๆกับบรรยากาศแสงแรกบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่หลายคนปัดฝุ่นเสื้อกันหนาวในตู้เสื้อผ้าใส่ออกมารับแสงแรกของฤดูหนาวปีนี้ท่ามกลางอุณหภูมิต่ำสุด แปด องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานภายในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สถานที่ถ่ายรูปยอดฮิตรับอุณหภูมิสุดฟินเช่นกัน สิบเอ็ด องศาที่ทำการอุทยานนะคะวัดได้ สิบสี่ องศาคาดว่าวันนี้วันหยุดนักท่องเที่ยวน่าจะมาไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย คนค่ะต่อกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะบริเวณจุดชมวิวดอยสะโงย่านสามเหลี่ยมทองคำในตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนอากาศบนดอยเย็นกำลังดีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศานะคะจุดนี้ปลูกดอกไม้ประดับประดาชูช่อล้อลมหนาวอย่างสวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ผู้ประกอบการบนจุดชมวิวดอยสะโงรู้สึกว่าปีนี้อากาศเย็นเร็วกว่าปีที่ผ่านมาค่ะบรรดาที่พักมียอดจองเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวน่าจะเพิ่มมากขึ้นค่ะส่วนบรรยากาศที่ภูค้อภูน้อยอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยหนาวเย็นไม่แพ้ที่อื่นจุดนี้อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สิบสาม องศานะคะถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวบอกว่าเย็นกำลังดีโดยสถานที่แห่งนี้ซ่อนตัวอยู่ในผืนไร่ในป่าใหญ่เป็นจุดชมวิวชมทะเลหมอกที่ได้รับการขนานนามว่าทะเลหมอกมีชีวิตมองเห็นภูเขาของประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวด้วยค่ะ สำหรับที่ภูเรือจังหวัดเลยนะคะนักท่องเที่ยวไม่ผิดหวังขึ้นมาสัมผัสอากาศเย็นชมแสงแรกของวันที่โผล่พ้นขอบฟ้าท่ามกลางลมหนาวพัดแรงจุดนี้อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสส่วนในตัวเมืองเลยค่ะต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาชาวบ้านเริ่มสวมใส่เสื้อกันหนาวกันแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าวันนี้นะคะไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการคาดว่าช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำสุดอยู่ระหว่างกลางเดือนธันวาคมถึงต้นกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสซึ่งใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาส่วนยอดดอยยอดภูนะคะอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงแปด องศากรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ